สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Zim Zim DIY หลังจากคลิปที่แล้วผมได้รีวิวลำโพงเสียงแหลม ทวิตเตอร์ ไปแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาติดตั้งลำโพงตัวนี้เข้าไปในรถยนต์กันครับตามสัญญา โดยผมจะต่อกับรถยนต์นั่งทั่วไปที่ใช้เครื่องเสียงติดรถ ซึ่งวิธีการติดตั้งที่ผมเคยเห็นมา มันจะมีอยู่ด้วยกันประมาณ สาม จุดนะครับ นั่นก็คือข้างประตู ขอบประตู และก็มุมกระจก สำหรับข้างประตูเนี่ยเหมาะสำหรับรถที่เผื่อช่องลำโพงมาให้ด้วยในตัวนะครับ แต่รถในคลิปไม่มีช่องลำโพงติดมาด้วย ก็เลยย้ายไปที่ส่วนอื่น เพราะจะหลีกเลี่ยงการเจาะรถให้เป็นรูสำหรับขอบประตูที่จริงมันก็เหมาะอย่างยิ่งนะครับสำหรับการติดตั้ง แต่รถคันนี้ขอบประตูค่อนข้างเล็ก ไม่มีพื้นที่ให้ติดตั้งพอ ผมก็เลยเลือกไว้ที่มุมกระจกแทน ถ้าเพื่อนๆเลือกที่จะไว้ข้างประตูหรือขอบประตูของรถ มันจะเป็นส่วนที่ติดกับประตูใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นมันจะเคลื่อนที่ได้ เพราะประตูมันต้องเปิดปิดก็ต่อสายลำโพงจากลำโพงตรงขอบประตูนั่นแหละครับ โดยต้องแกะฝาครอบประตูออกมา แล้วก็ทำการบักกี แต่ถ้าเพื่อนๆเลือกมุมกระจกเหมือนผมจะสังเกตว่านะครับ มันจะเป็นส่วนที่ไม่ต้องขยับ เป็นส่วนที่วางอยู่กับที่ เพราะฉะนั้นผมจะลากสายผ่านคอนโซลรถไปหาวิทยุได้โดยตรง ซึ่งวิธีนี้แน่นอนครับ เพื่อนๆก็จะต้องรื้อในส่วนที่เป็นวิทยุออกมา เพื่อหาสายลำโพงฟอนต์คู่หน้าซ้ายขวา ว่าเป็นสายสีอะไร แล้วก็ทำการเชื่อมสายนั้น ส่วนขั้นตอนการถอดสำหรับรถแต่ละรุ่นก็อาจจะต่างกันไปเล็กน้อยนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็จะคล้ายๆกันสำหรับคอนโซลวิทยุรุ่นนี้จะเป็นของ Mitsubishi Mirage ซึ่งจะแยกเป็นสองส่วนดังนี้นะครับ เราจะเอาส่วนที่หนึ่งออกมาก่อน ก็คือมันจะมีเดือยล็อก เพื่อนๆก็ใช้อุปกรณ์พิเศษ มันจะเป็นในลักษณะพลาสติกปลายบางๆ ที่ไม่มีส่วนคมนะครับ สอดแล้วก็งัดขึ้นมา สำหรับใครที่ไม่มีก็ DIY ทำกันได้นะครับ แต่แนะนำอย่าใช้เป็นของแข็งหรือไขควงแบน เพราะจะทำให้คอนโซลที่เป็นพลาสติก อาจจะเป็นรอยได้ครับ หลังจากมันง้างออกมาเล็กน้อย เพื่อนๆก็ค่อยๆดึงเข้าหาตัวเอง คอนโซลส่วนแรกก็จะหลุดออกมาแล้วครับ หลังจากนั้นก็ปลดสายไฟฉุกเฉินออก แล้วเพื่อนๆก็ยกออกไปได้เลยครับ หลังจากนั้นมันก็จะมีน็อตเกลียวปล่อยล็อกอยู่สองตัว ซึ่งยึดติดกับวิทยุให้ใช้ไขควงแฉกคลายออกไปได้เลยครับ แล้วก็ดึงปลั๊กไฟออกทั้งหมด หลังจากนั้นก็ปล่อยคอนโซลหน้ารถทิ้งไว้โล่งๆแบบนี้ก่อนนะครับ แล้วเพื่อนๆก็มาเดินสายลำโพงต่อ อย่างที่ผมบอกครับว่าลำโพง ทวิตเตอร์ สายที่แถมมามันจะสั้น ซึ่งต้องซื้อสายลำโพงมาเพิ่ม โดยผมจะซื้อมาเผื่อไว้สักสี่เมตรนะครับ สายเล็กเส้นขนาดนี้ก็ราคาเมตรละห้าบาทเองครับ หลังจากนั้นก็นำสายลำโพงที่ซื้อมาหย่อนลงคอนโซลข้างรถ แล้วก็ดึงลงมานะครับ เอามืองมผ่านเก๊ะรถแบบนี้ แล้วหลังจากนั้นก็ลากไปรอที่หลังวิทยุครับ เพื่อนๆก็หย่อนสายเผื่อไว้สักหน่อย แล้วก็ตัด หลังจากนั้นก็สวมท่อหดไปก่อน ทำการบักกีสายลำโพง ก็ใช้ไฟแช็กลนนะครับ เก็บสายให้เรียบร้อย ถ้าสายเหลือเยอะ เพื่อนๆก็เก็บไว้ตรงขอบข้างที่เป็นพลาสติกตรงนี้ได้นะครับ โดยวิธีการเอาออกก็แค่จับพลาสติกตรงส่วนบนตรงนี้นะครับ จับให้มันมั่น แล้วก็กระตุกมือเล็กน้อย มันก็จะออกมาแบบนี้ละครับ เพื่อนๆก็ทำเหมือนกันทั้งสองฝั่ง แล้วหลังจากนี้นะครับก็จะเป็นไฮไลท์ของเราแล้วนะครับ นั่นก็คือการหาสายลำโพง front คู่หน้าของวิทยุ เพราะเราจะต่อลำโพง ทวิตเตอร์ กับลำโพงคู่หน้าซ้ายขวา สำหรับวิทยุติดรถยนต์ส่วนใหญ่จะไม่ได้เขียนคู่มือการต่อติดไว้ให้นะครับ ต้องไปค้นหาเองในอินเทอร์เน็ต ส่วนคำค้นหาในอินเทอร์เน็ตก็ให้เพื่อนๆพิมพ์ไปแบบนี้นะครับ ให้เข้า Google แล้วก็พิมพ์ยี่ห้อรถยนต์ รุ่นรถยนต์ของเรา แล้วก็ตามด้วยคำว่า Radio Wiring นะครับ เพื่อนๆก็จะพบกับแผงผังการเดินสายไฟ ก็ดูให้ดีครับว่ามันเริ่มนับตัวเลขซ้ายหรือขวาสำหรับแผนผังการเดินสายรุ่นนี้ มันจะเริ่มนับช่องขวาบนเป็นเลขหนึ่งนะครับ ให้เพื่อนๆหาคำว่า Speaker เอฟ แอล บวก กับ Speaker เอฟ แอล ลบ เพื่อนๆก็จะได้สายลำโพงที่เป็นหน้าซ้ายแล้วล่ะครับ ซึ่งใน Data Sheet จะเป็นขาที่สามและขาที่สิบสาม เพื่อนๆก็ปอกสายไฟรอไว้เลยครับ หลังจากที่ได้ฟอนต์คู่หน้าซ้ายไปแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆหาคำว่า Speaker เอฟ อาร์ บวก กับ Speaker เอฟ อาร์ ลบ ซึ่งใน Data Sheet จะเป็นขาที่ ห้า และขาที่ สิบห้า ก็ปอกสายไฟ สอง เส้นนี้รอไว้เลยเหมือนกันครับ หลังจากนั้นเราก็นำสายลำโพง ทวิตเตอร์ ด้านซ้ายมาต่อที่ เอฟ แอล นะครับ ส่วนด้านขวาก็ต่อเข้า เอฟ อาร์ ดูบวกดูลบให้ดีนะครับ โดยตามหลักสากลทั่วไปแล้วนะครับ สายสีดำจะเป็นขั้วลบเสมอครับ ถ้าให้ดีก็บักกีติดไว้ หลังจากนั้นก็พันเทปเก็บสายให้เรียบร้อย ประกอบเก็บไว้เหมือนเดิมครับ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ สำหรับการติดตั้งลำโพง ทวิตเตอร์ กับฟอนต์วิทยุเดิม ไปรับฟังเสียงกันได้เลยครับ หลังจากติดตั้งไปนะครับ เพื่อนๆจะได้ยินเสียงซิบเสียงแหลม เพิ่มขึ้นจากด้านหน้ารถ ซึ่งมันช่วยเพิ่มอรรถรสในการฟังเพลงให้มีมิติมากขึ้น สำหรับคลิปนี้ผมจัดทำไว้เป็นแนวทางให้เพื่อนๆไว้อย่างละเอียดพอสมควรแล้วนะครับ เพื่อนๆสามารถนำมันไปประยุกต์ใช้งานกับรถของเพื่อนๆได้ หากเพื่อนๆมีข้อสงสัยก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ